นกแก้วไม่อยากพูด ณ ป่าลึกสีเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีนกแก้วตัวหนึ่งชื่อว่าปาป้า มันมีขนสีสันสดใสทั้งเขียว แดง เหลือง และน้ำเงินสะดุดตา ไม่ต่างจากเพชรเม็ดงามที่ใครพบเห็นต่างก็หลงรัก แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากนกแก้วตัวอื่นๆ ปาป้าไม่ชอบพูด ในขณะที่นกแก้วตัวอื่นๆ ร้องพูดคำว่า สวัสดี สวยจัง หรือแม้กระทั่งเลียนเสียงสัตว์อื่นๆ ได้อย่างน่าทึ่ง ปาป้ากลับเงียบ ไม่ออกเสียงใดๆ มันชอบเพียงแค่ฟังและใช้สายตาอ่อนโยนมองโลกแทนคำพูด สัตว์อื่นๆ ในป่าต่างก็สงสัย ทำไมนกแก้วไม่พูดอะ หรือมันพูดไม่ได้ หรือมันไม่ชอบเรา วันหนึ่ง เจ้านกยูงตัวหนึ่งชื่อว่าโยโย่เดินเข้ามาใกล้ป้าป้าแล้วพูดว่า เธอมีปากที่สวยนะ ทำไมไม่พูดบ้างล่ะ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะพูดทั้งวันเลย ป้าป้ายิ้มให้เล็กน้อยก่อนหันหน้าไปมองท้องฟ้าโดยไม่พูดอะไร วันถัดมา เหล่าสัตว์ในป่าร่วมกันจัดงานปาร์ตี้เสียงหัวเราะ ที่บรรดาสัตว์จะมาแสดงความสามารถพิเศษ โดยมีเสียงเป็นหัวใจของงาน ทั้งนกกาเหว่าแสดงเสียงนาฬิกา เสือร้องเลียนเสียงคลื่นทะเล แม้แต่กระรอกยังเล่าเรื่องตลกจนทุกคนหัวเราะกันท้องแข็ง ถึงคราวของปาป้า เสียงเงียบลงทันที ทุกสายตาจับจ้องมัน ปาป้ายืนอยู่หน้าทุกคน หยิบใบไม้แห้งขึ้นมา เขียนบางอย่างด้วยกรงเล็บของมันอย่างช้าๆ แล้วโชว์ให้ทุกคนเห็น ฉันชอบฟังเสียงของพวกเธอมากกว่าพูดออกไป ทั้งป่าตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง คราวนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ กระต่ายน้อยคนหนึ่งถามเบาๆ ทำไมถึงไม่พูดอะ พวกเราจะได้ยินเสียงของเธอบ้าง ป้าป้ายิ้ม แล้วเขียนตอบว่า ครั้งหนึ่ง ฉันเคยพูดเยอะมากจนทำให้เพื่อนเสียใจ ฉันจึงเลือกที่จะฟังแทนพูด โยโย่เดินเข้ามาหาแล้วพูดว่า แต่การพูดไม่ใช่เรื่องแย่นะ ถ้าเราใส่ใจคำพูดที่ใช้ มันก็เป็นของขวัญเหมือนกัน ป้าป้านิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ ด้วยเสียงแผ่วเบา ค่ะขอบคุณ เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่มันเต็มไปด้วยพลัง ทุกตัวในป่ายิ้มกว้าง พร้อมเสียงปรบมือกาวใหญ่ หลังจากวันนั้น ป้าป้ายังเลือกที่จะไม่พูดมากนัก แต่มันเริ่มกล้าที่จะใช้เสียงของตนในเวลาที่เหมาะสม เช่น ส่งเสียงทักทายตอนเช้า พูดคำปลอบใจเบาใจเบา หรือกระซิบ ขอบคุณ เวลาได้รับความช่วยเหลือ มันไม่ได้กลายเป็นนกที่พูดเก่งที่สุดในป่า แต่ทุกคนจดจำเสียงของมันได้ดีที่สุด ข้อคิดของเรื่องนี้ บางครั้งการฟังอาจทรงพลังไม่แพ้การพูด และเมื่อเราพูดจากใจจริง แม้เพียงคำเดียว ก็สามารถแตะหัวใจของใครบางคนได้อย่างลึกซึ้งที่สุดอ